ใครเคยดุลูกบ้างครับ ผมเชื่อว่าคุณพ่อคุณแม่แทบจะทุกคนแล้วครับล้วนแล้วแต่เคยดุลูกกันทั้งนั้น แต่ทีนี้เราจะมีวิธีการดุลูกยังไง ไม่ทำให้ลูกเป็นเด็กที่ขี้โวยวายหรือเป็นเด็กที่หงุดหงิดง่าย เป็นเด็กที่เอาแต่ใจ หรือเป็นเด็กที่ก้าวร้าวนะครับ วันนี้ผมมี ห้า เทคนิคนะครับที่จะมาเล่าให้ฟังนะครับเผื่อคุณพ่อคุณแม่จะเอาไปประยุกต์ใช้ในการเลี้ยงดูลูกนะครับ ห้า เทคนิคก็คือดุลูกยังไงนะครับทำให้ลูกเป็นเด็กดี ข้อที่หนึ่งคือเมื่อลูกทำผิดหรือว่าทำอะไรที่เหมาะสมนะครับ เราควรที่จะดุทันทีอย่าปล่อยไว้นะครับ เพื่ออะไรเพื่อที่ทำให้เด็กรู้ตัวในทันทีในขณะนั้นว่าสิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ ข้อที่สองคือเมื่อไหร่ที่เราดุเรื่องนั้นไปแล้ว แต่เขายังทำซ้ำอีก อันนี้ก็ต้องดุอีกนะครับ เพราะอะไรเพราะว่าถ้าเกิดเราดุบ้างไม่ดุบ้างเด็กก็จะสับสนว่าอ้าวตกลงเรื่องนี้ทำได้หรือทำไม่ได้กันแน่นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องดุอย่างจริงจังนะครับ ข้อที่สาม ข้อนี้นะครับ เวลาดุเสร็จปุ๊บเนี่ยต้องทำให้เด็กยอมรับตัวเองให้ได้นะครับ ว่าสิ่งที่เขาทำคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะครับ พูดคุยกับเขาดีๆว่าสิ่งที่ลูกทำเนี่ยคือสิ่งที่ไม่ถูกต้องนะ ไม่ควรที่จะทำห้ามทำนะครับ แล้วก็ให้เขาตอบรับเราทันทีนะครับ ว่าโอเค สิ่งที่เขาทำเนี่ยไม่ถูกต้องเขาก็จะรู้ตัวทันทีว่าที่เขาทำมันไม่ถูกต้องแล้วต่อไปเขาก็จะไม่ทำอีก ข้อที่สี่คือไม่ว่าจะอยู่ในบ้านหรืออยู่นอกบ้านนะครับ เมื่อลูกทำผิดก็ต้องดุเหมือนกัน ไม่ใช่ว่าอยู่ในบ้านดุ แต่พอไปอยู่นอกบ้านไปอยู่ต่อหน้าคนอื่นแล้วไม่ดุนะครับ อันนี้เด็กก็จะเกิดการสับสนอีกนะครับ เพราะฉะนั้นเราเคยดุแบบไหนก็ต้องดุแบบนั้นนะครับ ในสิ่งที่ลูกทำผิดหรือทำไม่ถูกต้อง ข้อที่ห้า ข้อสุดท้าย ข้อนี้นะครับ ก็คือ การดุนะ ฟังดีๆนะ การดุนะครับ ต้องกระชับสั้นได้ใจความนะครับอย่าทำให้การดุลูกกลายเป็นการบ่นนะครับ คือถ้าบ่นเนี่ยมันจะแบบยาวไปเรื่อยๆนะ อันนี้จะไม่ค่อยได้ใจความแล้วก็ไม่ค่อยเป็นผลดีต่อลูกเท่าไหร่นะครับ เพราะฉะนั้นดุนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็ตามนะครับ ดุให้จบเร็วที่สุดให้ สั้นให้กระชับที่สุดนะครับ อันนี้นะครับก็คือ ห้า เทคนิคในการดุลูกนะครับ เพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่นะครับ นำ ห้า เทคนิคนี้ไปปรับใช้ในการเลี้ยงลูกดูนะครับ เพื่อที่จะทำให้ลูกนะครับเป็นเด็กที่ดีขึ้นนะ โอเคนะครับ